สดีครับบังสันครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะครั้งที่ห้าป่ะเนี่ย
ครั้งที่ห้าครับผม
ครั้งที่ห้าแล้วคุณได้โบนัสมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครับ ก็ห้าครั้งแล้วครับผม
ห้าครั้งเลยเหรอ
ครับผม
โหนี่จะทำสถิติสักกี่ครั้งดีเนี่ย
ก็ <laughs> ทำหน้าที่ให้ดีไปเรื่อยๆครับผม
ครับโอ้เยี่ยมมากเป็นคำตอบที่เยี่ยมมาก
ขอบคุณขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นเลยก่อนชกกับอารยานี่เป็นไงครับมีความกังวลใจหรือหนักใจอย่างไรบ้างครับ
ก็มีความกังวลใจเนี่ยเพราะว่าดูเทปการชกของเขาครับผม เขาก็เป็นมวยแบบบู๊
อืม
มีศอก มีลูกเตะขาครับผมที่ดูเทปครับผม
อืม
ก็วันนี้ก็กว่าจะผ่านมาได้ก็ถือว่าไม่ง่ายครับผม
อืมเฮ้ยจริงๆฟังบางพูดมานี่แสดงว่าอารยาไอแซคอารยาเนี่ยแกก็เหมือนกับ บางถังบางไม่ใช่ขออภัยเหมือนกับบังสันเลย
ครับผม
คือสไตล์การชกเหมือนกันเลย
ครับผม
แต่พอปะทะไปแล้วนี่เราเริ่ม มั่นใจตอนไหนครับ
ตอนที่ว่าเราเดินเข้าปะทะแล้วเขา โดนอาวุธเราพี่เขาก็มีอาการนะครับผม
อือฮึ
พอเราก็รู้เลยว่า น่าจะแบบเราต้องเดินแบบชิดๆออกศอกออกหมัดเยอะๆครับผมก็โดนอาวุธไปพี่เขาก็เหมือนแบบมีอาการตลอดอะครับ
อือฮึยกแรกตอนที่เขา นับอะโดนนับอะโดนอะไร
โดนหมัดครับผมโดนหมัด
จังหวะนั้นทิ้งเต็มเต็มไหลเลยครับ
ครับก็โดนหมัดครับผม
แล้วตอนที่โดนไอแซคเขาเตะขาฮะเป็นไงครับมันเจ็บปะ
ก็มันมีจี๊ดจี๊ดก็เหมือนเดิมครับผม
อ๋อเหรอ
<laughs> ครับจี๊ดจี๊ดเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็ทนได้ครับผม
อืมอืมคือโดนเตะขาก็ยังมีอาการอยู่
ครับผม
แต่ก็ยังทนได้
ครับผม
กลายเป็น signature อย่างหนึ่งของเราไปแล้วเนี่ย
ครับผม
อืม แล้วเราได้สัญญาเนี่ย100,000 เหรียญ
ครับผม
ก็ราว3.5 ล้าน
ครับ
เป็นไงครับความรู้สึก
ก็ดีใจครับผมก็ดีใจมากต้องขอบคุณ พี่ชาตรีติดยอดธงมากๆแล้วที่มอบแบบสัญญา ONE Championship แบบให้ผมอะครับผม
อืม
ผมก็ขอสัญญาไม่ว่า ONE ลุมพินีหรือว่า ONE Championship ถ้าผมขึ้นสังเวียนนี่ผมแบบเต็มที่แน่นอนครับผมก็ ONE มันก็คือความฝันของผมครับ ONE Championship ครับผม
ถ้าพูดครับต่อโทษ ถ้าพูดถึงนี่เราขึ้นไปต่อยใน ONE รายการหลักแล้วเนี่ยในความรู้สึกบังเนี่ยอยากเจอใครมากที่สุดครับ
ผมเจอได้หมดครับอยู่ที่แบบ ทีมงาน ONE ครับผมแล้วก็อยู่ที่คุณชาตรีติดยอดธงครับผมชกได้หมดครับผม
กับพิกัดที่เราถนัดก็คือ140ปอนด์
ใช่ 140 ปอนด์ครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วจะเป็นปัญหาไหมครับเสกสรรถ้าในอนาคตถ้าเกิดว่าอย่าง ONE ใหญ่เนี่ยมันจะเป็นรุ่นก็คือแบนตัมเวท145เราจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปได้ไหมหรือว่าจะยังคงต่อย140เหมือนเดิม
ผมขอยังคงต่อย140เหมือนเดิมครับถ้า145นี่ผมดูว่าผมแบบ หนักใจมากครับผมเพราะว่า
อืม
น้ำหนักนี้นี่เราต่อย140ก็ถือว่าแบบน้ำหนักโอเคสำหรับเราครับถ้าปล่อยขึ้นไป145นี่ ผมพูดจริงๆว่า ไปสู้เขาลำบากครับผมสู้เขาไม่ได้ครับผมก็ เขา 145นี่ ตัวใหญ่เยอะนะครับเบียดไปแรงปะทะไปนี่เราสู้เขาไม่ได้แน่นอนครับผม
อย่าง140ที่เราต่อยปัจจุบันทุกวันนี้ก็คือทำประมาณกี่กิโลครับที่ลดลงมาที่ทำ
ทำประมาณ2กิโลเองครับผมทำไม่เยอะครับผมเพราะว่า
อ๋อ
น้ำหนักผมปล่อยๆก็67ครับผมแล้วผมซ้อมเสร็จน้ำหนักก็เหลือแค่65เนี่ยครับ
แต่ละไฟล์นี้ซ้อมนานไหมครับเสกสรร
ไฟนี้ก็เป็นเดือนครับผมก็ซ้อมไปเรื่อยๆเป็นเดือนนะครับผมแล้วก็มา เร่งแบบ15วันสุดท้ายครับผมเร่งแบบหนักๆครับผม
ก็คือซ้อมอยู่ที่บ้านตัวเองอยู่ที่บ้านเกิดเลยไหมครับหรือว่ามาเก็บตัวที่กรุงเทพบ้างไหมครับ
ใช่ครับ ซ้อมอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อืมก็คือเห็นมีแบบเตะปงเตะเป้านี่คือซ้อมอยู่บ้านเองไม่มีคู่ปั้มอะไรเลยเหรอครับหรือว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่บ้านเองครับผม
อ๋อ
ก็ซ้อมที่บ้านเองครับซ้อมแบบ ให้แบบมีแรงเข้าแบบในละให้เรามีแบบมีแรงครับผมเพราะว่าอย่างอื่นเราก็แบบ รู้หมดแล้วครับผมการออกอาวุธแบบไหนแบบไหนเนี่ย
ก็คือติดใจนวมเล็กไปเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ครับผม
แล้วในอนาคตมีไหมครับว่าตอนนี้คือแผนจะต่อยกลับไป5ยกหรือว่าหลักก็คือต่อยตรงนี้เลยครับ3ยกเป็นหลักเลย
ก็แบบอยากชกแบบ3ยกไปก่อนครับผม
อื ม
แล้วถ้าเป็นกติกาอื่นนะครับอย่างคิกบ็อกซิ่งนี่ มีแผนๆหรือคิดไว้บ้างไหมครับ
คิกบ็อกซิ่งนี่ผมไม่คิดเลยครับผม
ไม่ถนัด
ใช่ไม่ถนัดเลยครับก็ยอมรับว่าไม่ถนัดจริงๆครับผม
อ่า
แต่เราเคยต่อยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เพราะเรามีศอกปนด้วย
ครับผม
อ่า
คราวนี้นิดนึงครับบังสันมีแฟนๆถามมาเยอะเหลือเกินเพราะว่า หลายๆคนก็เห็นว่าเสกสรรนี้ได้โบนัสทุกๆไฟท์ แฟนมวยฝากถามมาว่าค่าตัวของเสกสรรตอนนี้พอจะเผยได้ไหมว่าตอนนี้รับค่าตัวอยู่ที่ต่อไฟท์ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่าตัวต่อไฟต์นี่200,000เกือบ260,000 บาทครับผม
อื
อืม
ม
ก็คือ up ขึ้นตั้งแต่ตอนแรกนี่คือสตาร์ท200,000เลย260,000เลยไหมหรือว่าคือขึ้นเรื่อยๆต่อ
บวกอีกอ่ะ
ขึ้นเรื่อยๆครับผมขึ้นเรื่อยๆครับผม
ไฟท์ครับ
สองแสน
ไฟแรกเท่าไหร่ครับ
ไฟแรกนี่180,000 บาทครับ
อ๋อนี่ขึ้นมา
อืม
อันนี้ไม่รวมโบนัส
พอไปเปิดเผยได้ประมาณ
ไม่รวมโบนัสครับผม
นะเนี่ย อ๋อไอ้ยได้ค่ะ
ขึ้นมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ต่อนัด
ก็ ผมก็ไม่ทราบว่าขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็
ขึ้น
ทางวันลุมพินีก็ขึ้นให้เรื่อยๆครับผม
20,000โดยเฉลี่ยนะ อ๋อ 260,000จาก 180,000
ก็ขึ้นไป เจ็ดเจ็ดตอนนี้ก็ขึ้นมาจาก 180,000ก็ขึ้นมาแบบ6-7
สองกลับมา 260,000จาก 180,000
หมื่นนะครับผม
อ่าโอเค
แล้วก็นี้ถ้าเกิดตั้ง
ก็ คราวนี้บอก ไปได้โบนัสเห็นลงข่าวบอกว่าลงเฟซบอกว่าซื้อบ้าน
ใช่ครับผมก็ผม
แล้วครั้งนี้จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ยัง
เรียบร้อยหมดแล้วครับผม
โอเค อ่า
อีกนิดครับ ไหนๆก็จะไปต่อยในรายการวันใหญ่แล้ว เคยตั้งเป้าเกี่ยวการขึ้นชิงแชมป์ไหมครับ
ก็ การชิงแชมป์แชมป์โลก มันก็แบบ สำคัญกับนักมวยทุกคนครับนักมวยเขาก็อยากมีแบบแชมป์โลกแบบมาแบบประกบเนี่ยครับ ไว้แบบเป็นอะไรก็เรียก
เกียรติยศ
เกียรติยศอะครับผมก็อยากเหมือนกันครับเพราะว่าแชมป์วันนี้ผมชอบมากเพราะว่ามันสวยมากครับผม
อ๋อแน่
อื
ครับมันสวยครับผม
<laughs>
เสกสรรแล้วก็คือ145เสกสรรบอกว่าเราทำขึ้นไปไม่ได้แต่ถ้า อยากจะได้แชมป์วันใหญ่จริงๆมันก็คือเป็นฟลายเวท135นี่คือจะสามารถลงมาอีกได้ไหมครับ
ต้อง มันต้อง อ่า
ลงอีกได้ไหมผมว่า
ไม่ไหว
มันยากครับผมเพราะ
อืม
เราจริงๆอะอายุเราก็เยอะแล้วผมบางทีจะรีดน้ำหนักแบบลงแบบนี้มัน ผมกลัวแบบร่างกายเราไปต่อยอย่างเนี้ยครับผมมันจะแบบ ไม่แบบดุดันอย่างนี้ครับผม
อืม
อืม
งั้นต้องเป็นแบนตัม
แต่อาจจะต้อง
แบนตัม
อัพน้ำหนักหรือเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเนาะ
สมมติว่านาธานแฮกเกอร์ตี้
ครับผม
มันอยู่
อาจจะต้องยอมเสี่ยง
แล้วแต่ว่าในอนาคตจะมี
กึ่งกลางพอดีนะ
แชมป์รุ่นแจ็คเวท
ใช่ใช่ครับผม
แฮร์ริสัน
อืมอืมอืม
นี่ต้องเจอเรียมน่าจะสนุกนะครับ
เออ
เจอเรียมแฮร์ริสัน
เรียมแฮร์ริสัน
อ๋อครับผม
อ่า เป็น
แล้วในการชกคนนี้เสกสรรถ้าเกิดเลือกได้เนี่ยอยากต่อยกับคนไทยไหมครับหรือว่าจะอยากจะต่อยกับต่างชาติถ้าเกิดเลือกได้
ใจผมอยากชกกับนักมวยต่างชาติมากกว่าครับผม
อืม
อืม
เพราะว่าจริงๆอะนักมวยไทยเราก็แบบเจอมาเยอะเจอมาหลายปีแล้วครับก็อยากชกอยากประลองกับแบบนักมวยต่างชาติบ้างครับผม
แต่นักมวยต่างชาติที่เราต่อยมานี่ในความทรงจำเรานี่ใครเก่งสุดครับ
ในความทรงจำผมครับมีไทสันนะครับไทสันน้องไทสันไทสันครับ
อ่าไทสันแฮร์ริสัน
อืม
ก็
อืม
เก่งเก่งครับผม
อืม
ผมว่าน้องเขาแบบ อนาคตน้องก็แบบ ไปได้สวยเลยครับไกลเลยครับผมถ้าน้องเขาแบบ หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับผมหานี่กระดูกเก็บเกี่ยวไปเรื่อยครับ เป็นนักมวยที่แบบอาวุธแบบน่ากลัวครับผม
กับแชทคอลินเป็นไงครับ
นะครับ
แชทคอลินไอแชททอแสงเทียนน้อยอะชาร์กอ่ะ
ชาร์กครับ
อ่าชาร์กใช่ครับ
ชาร์กนี่ผมว่าอาวุธเขา ก็เก่งนะครับเพราะเขาเคยต่อยกับผมและผมก็เคยแพ้เขาที่สนามมวยราชดำเนินครับ
อืม
อันก็น่ากลัวเหมือนกันครับ
อืมนั่นก็น่ากลัว
ใช่ครับผม
นะ
อ่ะ
อยากให้พูดถึง การที่ได้เข้ามาต่อยวันครับว่าได้เข้ามาวันลุมพินีแล้วก็รวมถึงไปวันใหญ่เนี่ยการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วอยากแนะนำรุ่นน้องถ้าเกิดอยากจะเข้ามาเนี่ยควรจะต้องทำยังไงครับ
ครับผมก็ อยากให้แบบน้องๆแบบตั้งใจครับผมขยันอดทนรู้หน้าที่มีวินัยแล้วก็ที่สำคัญไม่อยาก ให้แบบยุ่งเกี่ยวกับแบบ
อืมอืมอืม
สิ่งเสพติดอย่างนี้ครับผม ก็อยากให้แบบขยันฝึกซ้อมเชื่อฟังหัวหน้าค่ายอย่างนี้ครับผมก็แล้วก็ วันลุมพินีเนี่ยครับ ทำให้แบบชีวิต ครอบครัวผมแบบดีขึ้นมากๆครับผมก็ผมไม่คิดนะครับ ผมชก4ไฟท์ผมได้เงิน4 ล้านบาททั้งค่าตัวเงินโบนัส เหมือนแบบเราฝันนะครับแต่ว่าพี่ชาตรีศิษย์ยอดธงแบบทำให้ความฝันนี้กลายเป็นจริงครับผมมันให้แบบ
อืม
ครอบครัวของผมแบบอยู่ได้ อยู่ได้ครับแล้วก็การเป็นอยู่ที่ดีครับผม และเงินที่ได้มาเหล่านี้ผมก็แบบใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ได้เงินแบบซื้อบ้านอย่างนี้ครับผม ก็ต้องขอบคุณพี่ชาตรีศิษย์ยอดธงมากๆแล้วก็ทีมงานวันลุมพินีทุกๆท่านครับผม
เออ
ขอบคุณมากๆครับ
ทิ้งท้ายถึงแฟนๆมวยที่เป็น FC เราติดตามเราและก็ชื่นชอบเราด้วยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องแฟนมวยที่ประเทศไทยแบบทุกๆคนเลยนะครับที่ พี่น้องแฟนมวยที่ประเทศไทยแล้วก็พี่น้องแฟนมวยต่างประเทศครับที่ชื่นชอบในการชกของผมครับผมก็ขอสัญญากับพี่น้องแฟนมวยถ้าผมยังอยู่บนสังเวียนนี่ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับไม่ว่าผลจะแพ้หรือชนะนี่ผมชกให้เต็มที่ชกให้เร้าใจพี่น้องแฟนมวยแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
เออ